พูดนะครับ ไหนพูดคำว่า นกฮูกสิครับ
บากุ
แล้วพูดคำว่าเครื่องบิน
ติติ
แล้วพูดคำว่า เป็ด
กะกะ
มีอะไรอีกอะแล้วก็น้ำแข็ง
อา
น้ำแข็งเลยฮ่าฮ่าฝาชีอ่ะ ฝาชีอ่ะจะเอ
เจเอ
แล้วพูดมีอะไรอีกน้องคงพูดคำว่าอะไรอีกไหนอร่อย
โอยโอย
อร่อย
โอยโอย
องุ่น
โอย
นี่พูดคำว่าอะไรอีกลูก
ป้าแนะ
เน็ตป้าเน็ต
บานะ
นี่ดังลั่นเลย โอ้โห ตกลงปาโกะคืออะไร เอ้ยนกฮูกคืออะไร
ปะกุ
อ๋อปาโกะแล้วมีอะไรอีกอ่ะ เป็ดคืออะไรนะ
กะกะ
นาฬิกา นาฬิกาคืออะไร
ตา
กา Little Star
ตา
กาเหมือนกัน
แล้วปากกา
ปากกา เออพูดปากกาแล้วนี่ลูก แอปเปิลสิ แอปเปิลก่อน แอปเปิลโอ้ไฟ ไฟลูก
แอปเปิล
ไหนพูดแอปเปิลสิลูก
ไหนพูดแอปเปิลนะลูก
แอปเปิลก่อน พูดแอป
นั่น
ฮะ
เอา
เอาไฟคือแตนแตนอุ้ยปาเน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าแนปิดให้ลูกเดี๋ยวพูดแอปเปิลก่อน
ไหนพูดแอปเปิลก่อน
มานะ
เอาป้าแนปิดใช่ไหม
อ๋อให้ปาเน็ตอ๋อมันไม่ติด ไม่ใช่ มันไม่ติดครับ
อ๋อ อันนี้ มันเสียครับลูกอันนี้มันเสียแล้ว
อ่ะพอแล้วลูกเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ เอายิ้มหวานก่อน เออ ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อ โอโอเค
เก่งมากเลย